สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Shopping Street กันเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของด่านที่ สิบเอ็ด กันนะครับ <laughs> ไม่รู้อะยิ่งเห็นเป้าแล้วยิ่งท้ออะเอ้เหี้ยเจ็ดแสนห้าคนดูไป ที่อยากจะเปลี่ยน กลยุทธ์ในการ เล่นมากเลย คือเล่นเดิมๆอ่ะมันรู้สึกมันไม่ท้าทายเคอาจจะเปลี่ยนวิธีเล่น เพราะว่าเคไม่รู้ว่า work หรือเปล่านะ คือปกติเราจะวาง ร้านสองตรงนี้ ร้านหนึ่งตรงนี้ ร้านสามตรงนี้ แต่เคอยากจะวางแบบยาวเหยียดไปเลย ซึ่งซึ่งจะแบบเริ่มแรกมาก็คือจะวางร้านตรงนี้ แล้วก็จะเอาร้านหนึ่งไว้นี้ ร้านสามไว้นี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะฟาร์มตังยาวเลย จนจนได้มี mini market มา จัดแต่ บอกว่ามันจะ work กลยุทธ์ใหม่ ไม่รู้ว่ามัน work เปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ซื้อ bus stop มา แล้วแล้วก็ แล้วก็หาร้านหนังสือมาสักสองอัน ไม่ห้าพันได้ไงวะ แล้วก็ยาวเลย ไม่รู้ว่า work ไหมนะ ถ้าไม่ work อ่ะจะไม่ได้เห็น เค อี พี นี้แน่นอน <laughs> ไม่หกพันหรอ อู้เสียดายจัง หกพันพอดีเลยอะลูกค้าไม่เสียด้วยโคตรคุ้มเลยคนดู เธอคงไม่ได้เล่นลายมั่วใช่ไหม <laughs> ไม่ได้พอดีแบบพอถ่าย อี พี นั้นเสร็จใช่ไหม นอนไปก่อนละ ถ่ายคลิปติดต่อกันหนักเกิน โอเค ต่อไปก็เหลืออัพอันนี้ ถ้าอัพสองนี้เสร็จอ่ะก็เดี๋ยวเคอ่ะ จะไปเปิด ร้านในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ แล้วก็เรา เราเราจะแบบเพิ่มร้านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย เพิ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เพิ่มฟิวเจอร์ แล้วจากนั้นก็คือจะไปในส่วนของมินิมาร์เก็ตเลย เคจะข้ามในส่วนของร้านจิวเวลรี่ไปเลยเว้ย เป็นไง อัจฉริยะ เงินพอไหมวะ แล้วก็สองหมื่นห้าซื้อร้านอิเล็กทรอนิกส์เพิ่ม แล้วก็ฟิวเจอร์ แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ต จะสามหมื่นห้าละ สิบสี่วันยะ ต่อไปก็ฟาร์มตังซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตไป let's go มันจะได้เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสามหมื่นห้าเลยเหรอเว็บนี้ ว้าว จะได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตไหมวะ อยากได้เว็บนี้มากเลย ได้ได้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือลูกค้าหรือเปล่าในปัญหา เร็ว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  อึช ถึงยี่สิบ โอเค ถึงยี่สิบแน่นอน คุ้มละ กูยังไม่ออกกันด้วยอ่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนานใช้ได้เลย ต่อไปก็เดี๋ยวอัปเกรดอิเล็กทรอนิกส์ก็ประมาณห้าหมื่น จัดไป อัปเกรด แล้วก็เดี๋ยวเหลือ next day เออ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  กดจิ้มก็ให้ เดี๋ยวเราก็นั่งทยอยอัพ อันนี้เป็นร้านแหละ ร้านเฟอร์นิเจอร์หนึ่งอัน แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตไปขั้นสอง เรื่อยๆแล้ว ต่อไปเราก็แค่ลุ้นอย่างเดียวว่าเราจะทำเป้าอ่ะถึงถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ทำไม่ได้เนี่ยเหมือนเราเสียเวลาเสียนาทีไปฟรีๆนะคนดูทำธุรกิจ เวลาแบบมันมีค่าจริงๆนะ ดูจากทรงน่าจะแสนหนึ่งก่อนอะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยอัพซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์เก็ตดีกว่าให้เป็นซูเปอร์น่าจะคุ้ม แต่ถ้าแสนหนึ่งไม่ทันก็เดี๋ยวอัพรับเฟอร์นิเจอร์ไป มันมันมีแววมากเลยนะคนดูคนดูคิดไงวะ ไม่ไม่ถึงวะ โอเค that's right อัปเกรด แต่เว็บหน้ายังไงถึงละ คืออยู่ดีหาเป้าหาเป้าได้วันละแสนแล้วว่าตอนเนี้ยในการเปิดธุรกิจตรงนี้มาเวอร์มากเลย ไม่แสนหนึ่งหรอ เอาละบันเทิงละ ตอนนี้ลังเลละตรงที่เราจะอัปเกรดนี้ไหมตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเหลือห้าวันคนดู วัดใจมาคิดว่ามันมันทันเว้ย มันแสนหนึ่งทัน ร้านดักตรงนี้เยอะอยู่นะ ไม่ทันหรอ ไม่ทันว่ะ มันได้ประมาณหมื่นหมื่นห้าพัน ไม่ทันว่ะ เสียลูกค้าไปสามคนเสียดายจัด ต่อไปก็เหลืออัพร้านละ เออไปก็ปีแต่ปิจิปิจิปูจิป้าวาวา เนี่ยเราก็เหลือแค่อัพร้าน ไม่เฟอร์นิเจอร์ก็อันนี้ก่อนอิเล็กทรอนิกส์ได้หมดเลย มันขึ้นวันละสิบเปอร์เซ็นต์หรอวะ ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยเคจะเหลือสี่วัน มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนะคนดู ถ้ามันขึ้นวันละสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เฮ้ย หรือว่าลายนี้เรา work วะ มัวโซโซหลี เพราะว่า อี พี ที่แล้วอ่ะเคอะลองอัพทุกร้านใช่ไหมคือมันไม่ได้ max หมดทุกร้านนะ มันมันก็เลยแบบว่าทำยอดไม่ต่างกัน คือต่อให้เราทำร้านเปิดมาทั้งหมดใช่ไหม สุดท้ายมันจะมีมันจะมีอยู่สองร้านเว้ยที่ว่ามันจะทำยอดไม่ได้เพราะว่าลูกค้าไม่มีตังค์แล้วเว้ย เคก็เลยแบบไอ้นี้แม่งเลยเนี่ยเอาร้านที่เราจำเป็นที่สุดอะเรื่องที่เคแบบเคไปนั่ง research มาก็แบบมันจะมีแค่นี้แหละ มันจะแสนห้าห้าพันทันไหมถ้าแสนห้าพันทันทีเดียวละ future เลยเว้ยโหเนี่ยมันเพิ่มทีละสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นแบบนี้ยังไงเคชนะละชนะแบบ complete แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปๆเลยเว้ยแสดงว่าเป้าถึงสูตรเคน่าใช้ได้ มันแบบเคชอบแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนเราโฟกัสการทำแบบบริษัทหนึ่งแบบว่า ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแล้วก็ทำให้สุดไปเลยเว้ยในนี้เท่าไหร่อ่ะแสนหกว้าวน่าเคน่าจะไม่ทันอ่ะเคแบบเคแบบน่าจะโฟกัสไอ้นี้แล้วกันนะอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันเหลือสองวันอ่ะเนี่ยขอแค่แบบเพิ่มวันละสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอเว้ยเคก็ win ละตอนนี้ใช่ไหมรองรับลูกค้าได้เกือบหมดอ่ะดูดิเคพลาดอ่ะไม่กี่คนเว้ยขอแค่วันละสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยรองรับลูกค้าหมดเลยโอ้โหกินขาดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ congratulation แปดสิบเอ็ดนี่คือแบบเหมือนการันตีชนะคิดพูดแค่นั้นแหละไม่ไม่แปดสิบเอ็ดว่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ confirm การันตีว่าชนะเดี๋ยวเคเจ็ดหมื่นห้าเคจะ up อันนี้เลยเพราะว่ามันจะได้วันละแสนเคไม่อยากจะไปเสี่ยงวันที่ยี่สิบห้าในการอัพซูเปอร์มาร์เก็ตขั้นสุดท้ายเดี๋ยวเคจะเอาชัวร์ก็คืออัพอัพอันนี้เป็นขั้นสุดเลยมันจะรองรับลูกค้าได้ประมาณยี่ยี่สิบเจ็ดคนอ่ะมันเยอะแล้วถ้าสมมติ lucky รอบนี้ได้ได้แบบประมาณแสนแสนขอขอขอแสนขอแสนขอแสนสี่อ่ะอาจจะได้เห็นเคอัพซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นขั้นสุดท้ายครับโหโคตรเป๊ะอะดูดิรับลูกค้าหมดอ่ะกินขาดมันได้เจ็ดหมื่นวันละสิบเปอร์เซ็นต์ขอเก้าสิบเอ็ดได้ไหมถ้าเก้าสิบเอ็ดคือมัน complete ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยถ้าเป็นเก้าสิบแบบเนี้ยมันเสี่ยงมากตรงที่ว่าเนี่ยเข้าใจในมุมมองคีไหมมันมีความเสี่ยงที่มันจะเป็นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อัดหน้าคีในวันสุดท้ายมากเลยคนดูจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาวัดใจอะไรนะเสียดายไม่ได้อัพซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นขั้นสุดท้ายมันต้องมันต้องเพิ่มอีกวันหนึ่งเพราะว่าเราจะเก็บสองวันมันจะได้แสนสี่ ถ้าเก้าสิบเก้านี่คือร้องนะ อุตส่าห์แบบลองเล่นลายใหม่ไม่ได้เล่นลายเดิม เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า น่าจะหนึ่งร้อยนะ ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก เนี่ยมันเสี่ยงมากเลยคนดูดูดิ หนึ่งร้อยโอเค วู้เยี่ยม ชนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และช่องมันจะได้โตไวๆจะได้มีตังค์ <laughs> ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ สำหรับใครที่แบบเพิ่งเข้าดูครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุน Kayna ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เดือนละยี่สิบบาท ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย เย้